ซึ่งสีม่วงของเรานะคะได้ วงดุริยางค์จากโรงเรียนอุเทนนะคะอุเทนพัฒนานะคะจากท่าอุเทนนะคะมาช่วยสนับสนุนนะคะในการ นำขบวนวงดุริยางค์ของ สีม่วงเรานะคะก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เดินทางมาน่าจะตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ อันนั้นเรียนเบียดกันนะขบวนสีม่วงห่างกันหน่อยลูกห่างกันหน่อยมันเยอะคุณครูคะช่วยจัดนักเรียนให้มันห่างกันหน่อย อย่าเบียดกันมันไม่สวย และต่อด้วย วงแฟนตาซีนะเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็แฟนตาซีของสี ม่วงนะคะวันนี้เรามีหลายขบวนนะ นักเรียนของเก่งมากๆนะคะ
โอ้รูปอะไร
และตามด้วยขบวนของนักกีฬาสีม่วงค่ะ อันนั้นไม่ใช่หนังสือนะไม่ตกนะป้ายนะคะ I say no to drug นะคะ เราจะไม่ใช้ยาเสพติดนะคะเราก็มีขบวนนักกีฬา ขบวน ต่อต้านยาเสพติดนะคะ สีชมพูพร้อมไหมคะสีชมพู ค่ะ ตามด้วยเชียร์ลีดเดอร์นะคะเชียร์ลีดเดอร์ของสีชมพูนะวันนี้น่ารักมากแต่งตัว ยิ้มค่ะลูกยิ้มนะคะ ยิ้มนะเชียร์ตั้งแต่ตี 3นะคะบางคน ต่อไปขบวนนักกีฬาค่ะสีชมพู ปิดท้ายขบวนนักกีฬาสีชมพู และ นะคะทีเชอร์
ครับและในวันนี้นะครับ สำหรับผู้ทรงในวันนี้นะครับผมคุณสมหวังวรรณนารกุลนะครับแล้วก็คุณครูพัฒนานะครับของคุณครูนะครับ ทำหน้าที่พิธีกรนะครับและคณะก็มีคุณครูครูสาริสา ไทยรัฐนะครับเป็นพิธีกรก็ดูแลงานการนะครับและเป็นการ
พรจันทชัยชั้นป .6/7 และเด็กหญิงอภิญญาตันสุวรรณชั้นป .5/8 ควบคุมการดูแลโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวรพรชาเรืองเดชท่านรองผู้อำนวยการ ธวัชชัยจันทนะท่านรองผู้อำนวยการรุ่งทิวาศรีวรขานท่านรองสิบเอกศิริศักดิ์อุทัยวัฒน์และพันธ์เด็กหญิงสุมนพัฒน์หยกกฎชพันธ์งามผู้เชิญธงสีเด็กชายธนกรกิติศรีวรพันธ์ นะคะ และดรัมเมเยอร์นะคะผู้ถือไม้หนึ่งได้แก่เด็กหญิงอนันตาหานชัยชั้นป .5/6 ค่ะ
ป้ายสีแดงรอนิดหนึ่งครับป้ายสีแดงรอนิดหนึ่งโอเคสวยงามมากครับ โอ้เยี่ยมเลยนะครับ หันดูหันหลังดูนะครับขบวนสีน้องๆที่อยู่ข้างหลังนะครับตอนนี้กำลังโชว์อยู่นะครับ กำลังโชว์ ลวดลายฝีไม้ลายมือในการควงกระทานะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วขบวนของดรัมเมเยอร์นะครับน้องปฐมวัยนะครับจิ๋วๆเล็กๆนะครับน่ารักมากครับ ได้รับการออกแบบจากคณะคุณครูสีแดงนะครับซึ่งมีประธานสีคือคุณครูอัญชลีจันทนิตนะครับ พร้อมกับคณะครูสีแดงนะครับรองประธานและก็คณะครูสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะนำเรียนนะครับ
ตามด้วยขบวนสีริ้วขบวนสีเหลืองนะคะ
ขณะนี้ริ้วขบวนสีเหลืองนะครับเป็นสีแรกนะครับได้เดินผ่านท่านประธานและเคารพประธานอยู่ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนของสีเหลืองครับ
ผู้ถือป้ายได้แก่เด็กหญิง พันธิตา